เก็บผักอันนี้ก่อนไปแกงนอท่าดื้อ
ว่า
ปิ๊กไปตัวล้อลงตัว
เดี๋ยวเอานอมาตัวแม่เก็บก็ อะไรก็
เปิงเปิง เอาบ่เอาละบ่ใส่แล้วกะ
เดียวไทยบ่หันหน้าอีบ่
บ่ใจละบ่ใจอันนี้บ่ใจละ
เดี๋ยวว่าไทยบ่หันหน้ากันนี่ว่ะ
บ่ใจ นางอยากดึงเอง
โอ้ยโอ้ยได้ป่ะ
อ่อนแรง
อ่อนแรง
หัวหน้าก็คือ
หมดแรงข้าวต้มแล้วหมดแรงข้าวต้มแล้ว
คนไทยคนนั่นต่อ เออ
ข้าวเจ้ามันหิวแน่นอนเลยป่อ มันกิน
ไปก้นไปก้นนะ
มันกินดินไปแล้วอะ แล้วมันก็ไปซ่อกินดิน
บอกดินโป่งอ่ะ
ระวัง
พี่โต๊ะ ใครยังไงนี่
ฮะ
ใครเห็นหน้าคนกันไหน
บ่เห็นอ่ะกับมันอยู่ใกล้อ่ะไปกำเพื่อไง ระวังเปิ้งกับเห็นหน้าคนจะเอาอันไหนล่ะ
เป็นห่วงพ่อเหียละอันนี้ก็หมู่เป็นห่วงกันเถอะ
เออ เออ
เดี๋ยวเป็นฆาตกร บ่ได้ยืนทอบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวเขาว่าเป็นฆาตกรฆ่าปอตะเกา
เดี๋ยวเขาจะว่า ถ่ายอย่างเดียวปล่อยจะล่มยังหมด
เออยังบอกว่าเข้าไปจ้อยเออ
ว่าจะถ่ายให้ไหนกัน
เดี๋ยวพอมันล่มตกคนไหนก่อน อย่า
ก็ไปช่วยอีกอะ
เดี๋ยวจะทายลงเพศอีหล่ะ ไปช่วยมันเตี้ย
พอกัน
ท่าเนี่ยเมื่อเอีย
อ๋อ เหลือก้อมเดียวเหลือก้อมนี่แล้ว ทำไมบ่เต่ากันน่ะ
วันนี้
ก้อมในปุ่นกับก้อมนอกมันบ่เต่ากันวะ
เอาประตูว่าลูก
ไม่เหรอ
อ๋อ ก้อมนอกให้มันจะสูงกว่าไง
แกะอย่างนี้นะ
ไปตัดเสียงออกแหเด้อ <laughs> ได้ยินเสียงทุกอย่างเลยอันเนี้ย Perfect.
ไม่ใช่เหรอ ทำเมืองน่านลำไยเป็นออกหม้อ เอาเมืองน่านลำไยเป็นหม้อ
ยังพอได้อยู่ก้าบอกว่าเมา <laughs> บอกเมาหัวค่ะนะ
พอตอนถึงบ้านคุณเนาแล้วบอก
อ๋อ
ข้างตางไม่พอมาได้อะ
<laughs> ข้างตังมาหันอย่างสักอย่างอีล่ะ
โอ้ เดี๋ยวมันจ้ะ ขับไปแบบเป็นอย่างได้ แกหมดเทละหัน เดี๋ยวใส่ทีละจันจ้ะเดี๋ยวฉันจันจะไปเขา
มันแหลวลงไป ลุกพอจะหู้แล้ว แล้วแก
ส่งสีปีน้อง
อ้อมก็แก้มมันเหงาไปหน่อยเนาะ
ไปไปแล้ว